เวลาเราเดินเราจะเดินปกตินะครับ แต่ถ้าเราวิ่งนะครับ เราไปกดวิ่งดู นี่ครับผม วิ่งเร็วขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราเดิน เราวิ่ง เราเดิน เราวิ่งใส่เกียร์หมาไปแล้วครับผม โคตรเร็วเลย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำปลั๊กอินวิ่งเร็วนะครับ แล้ววิ่งเร็วในวันนี้ผมจะทำวิ่งเร็ว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นไงไปดูกันครับผม อ่ะ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดมาที่เริ่มเกมนะครับ แล้วก็คลังปลั๊กอินนะครับ เราก็ต้องสร้างไอเทมอย่างหนึ่งไว้ก่อนนะครับ นะผมมีไอเทมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวสอนสร้างใหม่แล้วกัน หรือว่าใครมีไอเทมแล้วก็เอาไอเทมที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่ผมจะสร้างใหม่นะครับ กดสร้าง แล้วกดสร้างใหม่ไอเทมนะครับ กดบวก เราก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าเราอยากได้ไอเทมประเภทไหนนะครับ เป็นจิปาถะ เครื่องมือ ธนู กระสุน ปืน อาหาร กระเป๋าลัคกี้ แล้วก็สวมใส่ อ่ะ ผมจะลองเอาเป็นจิปาถะดูนะครับ อ่ะ กดยืนยันนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อมันก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะเอาเป็นว่าวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว สามร้อย ผมจะทำ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กำลังดีนะครับ ถ้าเร็วกว่านั้นเดี๋ยวเครื่องโหลดไม่ทันนะครับ โอเค โมเดลนะครับ ให้เราเลือกเอาเลยนะครับว่าอยากให้ไอเทมนี้เป็นโมเดลยังไงนะครับ อ่ะ ผมดูในคลังแบบจำลองแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้มีไอเทมเยอะแยะนะครับ อ่ะ นี่ไง ผมมีแตงโมนะครับ ผมเอาแตงโมมาลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็บันทึกไว้ก่อนนะครับผม บันทึกไอเทมเสร็จแล้วนะครับ เรามาที่สถานะนะครับผม จากนั้นนะครับให้เรามาที่สร้างนะครับ สร้างสถานะใหม่นะครับ กดบวกนะครับ อ่ะ เราก็ใส่ชื่อ วิ่งเร็ว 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 สามร้อย อ่ะ ไอคอนนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน เออ แบบนี้เท่ดีนะครับ เทคนิคพิเศษก็คือ เอฟเฟกต์นะครับ คุณอยากได้ เอฟเฟกต์อะไร เวลาใช้ไม่เอานะครับ เสียงอยากได้เสียงอะไรนะครับ เวลาเล่น เอฟเฟกต์ แต่ผมไม่เอานะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเลือกมาที่ เอฟเฟกต์ กดบวกนี่แหละครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ รูปรองเท้านะครับ เปลี่ยนความเร็ว โอเค อันนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับว่า เอา เออ มาแล้ว เมื่อกี้ไม่ขึ้น ก็จะมีประเภทความเร็วนะครับ ความเร็วพื้นฐานก็คือการเดินนะครับ เราจะเดินเร็วนะครับ อันที่สองคือการวิ่งนะครับ เราจะวิ่งเร็ว ก็คือมันมีสองแบบให้เลือกนะครับว่าเราอยากเดินเร็วหรือเราอยากวิ่งเร็วนะครับ แนะนำให้เอาวิ่งเร็วนะครับ อันที่สามก็จะเป็นว่ายน้ำ แล้วก็อันที่สี่ความเร็วด้อมก็คือไม่รู้ <laughs> มันคืออะไรความเร็วด้อมนะครับ เราเอาวิ่งดีกว่านะครับ วิ่งความเร็ว อ่า เราก็เลือกไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเราเดินเราก็เดินปกติ แต่ถ้าเวลาเราวิ่งนี่เราใส่เกียร์หมาไปเลยนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แบบนี้โอเคนะครับ กดบันทึกและกลับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ จากนั้นกดปิดไปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกแมปนะครับ แมปที่เราจะเอาปลั๊กอินนี้มาลงนะครับ ปลั๊กอินนี้สามารถใช้ในสร้างสรรค์ได้นะครับ สำหรับใครที่สร้างแมปใหญ่ๆนะครับ อยากเดินทางด้วยความเร็วแสงนะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ในการทำแมปนะครับ บางทีเราเดินช้าช้าเราบินทำนู่นทำนี่นะครับ เราก็เอาไปทำได้นะครับ ในการทำแมปนะครับ อ่ะกดเข้ามานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ โหลดปลั๊กอินใส่นะครับ มาที่ไอเทมนะครับ กดเพิ่ม ไอเทมที่เราสร้างไว้นะครับ เป็นแตงโมนะครับ วิ่งเร็ว สามร้อย แล้วก็สถานะเพิ่ม วิ่งเร็ว สามร้อย นะครับ เพิ่ม อ่า เราได้สถานะกับไอเทมมาแล้วนะครับ กดเข้าสู่เกมนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาแก้ปลั๊กอินอีกรอบนะครับ ก็คือเราจะเอาสถานะที่เราสร้างนะครับ ไปใส่ในไอเทมที่เราสร้างนะครับ ก็กดตรงโหลดปลั๊กอินตรงนี้นะครับ เลือกไอเทมนะครับ อ่า เปิดเข้ามาแล้วก็เลือกมาอันที่สามนะครับ skill item กดบวกนะครับ มาอันนี้ครับผม เพิ่มสถานะ กดยืนยันนะครับ แล้วเราก็แก้ไขสถานะที่เพิ่มนะครับ มาที่กำหนดเองนะครับ แล้วก็จะเจอสถานะที่เราทำเองนะครับ เป็นวิ่งเร็ว สามร้อย นะครับ อ่ะ ความต่อเนื่องนะครับ สามวิ อ่ะ เราอยากได้วิ่งเร็วเท่าไหร่ เราก็ทำเอาเลยนะครับ อ่ะ ผมใส่ไปสุดเลยแล้วกัน ความเป็นไปได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม เลื่อนมาถึงตรงนี้เลย โหมดสะสมพลังนะครับ ตรงนี้เป็นไม่สะสมพลังนะครับ ส่วน ซี ดี ก็ปรับเป็นศูนย์นะครับ เลื่อนผ่านเป้าหมายไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาที่บริเวณนะครับ ให้เป็นโมโนเมอร์นะครับ ค่าความหิวก็ไม่ต้องตั้งนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ กดบันทึกและกลับ แล้วก็กดเข้าสู่เกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าไก่วิ่งเร็วเราจะวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นะครับ เอานมมาด้วยล้างสถานะ วิ่งเร็วได้แค่นี้ครับผม อ่ะผมล้างสถานะไปแล้วนะครับ แล้วเราก็มาที่นักพัฒนานะครับ แล้วเราก็จะเจอแตงโมนะครับ วิ่งเร็ว สามร้อย ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็เอามากดใช้ skill นะครับ นี่ เราได้ skill ประมาณ สี่ นาทีกว่าๆนะครับ นี่ อ่า ห้า นาทีเลยมั้งเนี่ย สามร้อย นะครับ อ่ะ เราเดินนะครับ นี่ เวลาเราเดิน เราจะเดินปกตินะครับ แต่ถ้าเราวิ่งนะครับ เราไปกดวิ่งดู นี่ครับผม วิ่งเร็วขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราเดิน เราวิ่ง เราเดิน เราวิ่งใส่เกียร์หมาไปแล้วครับผม โคตรเร็วเลย เร็วมากครับผม นะครับ ในโทรศัพท์นะครับ ก็เวลาเดินนะครับ ปกติแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหม เลื่อนไอ้ตัวบังคับเดินครับ เดินไปข้างหน้า แต่ถ้าอยากให้มันวิ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกให้มันสุดหน้าจอไปเลยนะครับ มันก็จะวิ่ง ส่วนในคอมก็กด ดับเบิลยู สองครั้งมันก็วิ่งให้แล้วนะครับ หรือว่าจะกดเดินธรรมดานะครับ แล้วก็กด Control นะครับ ข้างซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นการวิ่งนะครับ วิ่งค้างเลยนะ เราแค่กด Control ทีเดียวนะครับ มันก็วิ่งแล้ว นี่ <laughs> ลองบินดูนะครับ เร็วไหม นี่ครับผม เวลาใครอยากสร้างแมปสร้างอะไรนะครับ ก็บินสร้างได้เลยนะครับ สมมุติว่าจะสร้างเมืองใหญ่ๆนะครับ จะบินมาตรงนู้นตรงนี้นะครับ เราต้องบินด้วยความเร็ว <laughs> บินเร็วไม่ได้ต้องเดินก่อน เดินก่อนค่อยบิน เออ แต่ถ้าใครอยากได้บินเร็วก็ทำเป็นความเร็วของการเดินครับ มันจะบิน แต่อันนี้มันบินเร็วไม่ได้ มันต้องเดินก่อน โอเคนะครับ สำหรับ ปลั๊กอินนี้ก็สุดยอดไปเลยนะครับผม โอเค ใครชอบปลั๊กอินนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ